ไข่บัดบ่ไข่ อ่าหาเก็บยานางเนาะพี่น้องเนาะผู้ อองน้องออง <laughs> น้องถือคือเห็นแต่ ยังน้อยพี่น้องคือนั่นนี่เนาะบ่าวต้ากับอ่า เขาอีเอื้อยก็ได้บ่าวต้าน้อยกว่าหมู่ทุกเพิ่นก็ออง พูนอองน้องไปน้ำเก็บยานางไปน้ำพี่น้อง โอ้เนาะผู้ ผู้น้อยผู้นี้อ่าจักควมได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เจ้าได้อ่าเท่าไหร่เอาเอาเอาความจริงเลย
เอาก็เอาความจริงเฮาเว้าเด้อ
เออ
เฮาได้เงินเดือนน่ะ เหลือแต่เหลือแต่ละมันรถเฮาได้เดือนเดือนละล้าน
เดือนละล้าน
แต่บ่จบเลยอ้ายเอ้ย
ไปเนาะพอดีเลยแมันบ่
ยอดปั๊บเลย
ปอโทพี่น้อง
เออขอบใจขอบใจ
<laughs> โรงงานล่อเสาเนาะพี่น้องเนาะทางของเอื้อย
ใจละลาย ดีเลยดีเลย
นกหรือว่าเอิ้นตามสัญญาเพิ่นก็เจ้ตึ้งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเฮียเผือกเพิ่นว่า อ่าผู้เนาะพากันย่างรีบลับรีบลับมาโดยสบายดีล่ะ
สบายด
โดียสบายดีผู้นั้น
สบายดี
โดยชื่ออันบ่าวได้อยู่บ่นี่ฮะ
จื
ชื่อจังใดเอ้า
บาตา
ชื่อบ่าวต้าโอ้ผู้นั้นเด้ผู้นั้นเด้
บาตา
บ่าวต้าเจ้าได้ชื่อหยังเอาบัดนี่ เจ้าชื่อจังใด
ชื่อน้องอิด
ชื่อน้องอิด อ่าน้องอิดหรือว่านางอิดแม่นบ่
อิดแมน
อ๋อเจ้าเด้เจ้าเด้
นางอ่อน
นางอ่อน
โดย
ว้าผู้ใดฉันผู้นั้นน้องผู้น้อยนั่นชื่อเท่าเท่าใจแม่นบ่
โดย
น้องใจพี่น้องเลย กะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะแวะลงมาหาทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเลยพ่อพ่อกับแม่อ่าชื่อจังใดเนาะนี่
ใบอะเหมาะ
ใบอะเมาะ
โดย
ชื่อชื่อพ่อน่ะชื่อไอ้ใบเนาะ
โดย
อ่าชื่อแม่น่ะแม่อะเมาะ โดยจังได๋พากันเก็บยานางไปขายบ่
โดย
อืมเต็มถุงนี่เท่าไรนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้นะแม่อ๋อแต่ว่าเก็บมือให้แม่
โดย
โอ้ใครเนี่ยแต่ว่า อ่าตามธรรมชาติเนาะ วัวหายไปหน้าเพิ่นนี่มียานางพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเก็บอ่ายานางขายเพิ่นว่านี่เด้นี่นะนี่นะนี่มันขึ้นน้ำเครืออ่า มันขึ้นน้ำต้นอ่าหญ้าเทินนี่ พอเก็บเก็บคู่มือบ่นางนี่ หืม หรือว่ามือเก็บมือบ่เก็บบ่ โอ้มือเก็บมือบ่เก็บเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่แคมอ่าเถียงแคมให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าอ้ายใบเนาะแล้วก็เอื้อยเมาะ ใบอะเมาะเนาะเพิ่นเอิ้นอ่าแม่กับพ่อเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นเอิ้นอ่าหย่อเอิ้นรวมเข้ากันแล้วได้พี่น้องเอ้ย โดยกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ หน้ากระท่อมอ่าของน้องๆเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องออนแล้วก็น้องอิด อ่าน้องใจพี่น้อง ไอ้ใบเอื้อยเหมาะเนาะเพิ่นก็เป็นคนอยู่ทาง เมืองเมืองพีนบ่ อ่าเป็นคนอยู่ทางเมืองพีนพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับหยังมื้อนี่ฮะ
ลูกหมู
กินกับหยังก็
ลูกหมู กระดูกหมู
กระดูกหมูอ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งติดไมค์ให้น้องเพิ่นก่อน
โดย
อ่าถือว่า อ่าพอแล้วบ่นี่พอแล้วบ่นี่ พอแล้วเนาะเต็มถุงยางแล้วใช้ผู้นั้นเต็มแล้วบ่มัดเบิ่งหามัดเบิ่งหา โอ้เนาะ ใช้ฉนไม้คือบ่มีมื้อนี่ พี่พี่พี่มามามาพากระดอกมาเปลี่ยนพี่
น้ำมัน
อืมเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
<laughs> มามา โฟน ควายยองมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> ตามมา อย่างไรบ่ได้มีฮอตเกิดพูดอองบาดนี้ว้าโธ่ เอออองน้องมาอองน้องมา โอ้โห แพงหนาเนาะ <laughs> ยิ้มเอื้อยอองแล้วก็ยิ้มพี่น้องพี่พี่พี่มาพี่ อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งจิถามเบิ่งนี่นั่งลงนั่งลง อ่าโธ่ กินข้าวกับอ่าแกงกระดูกหมูบ่
โดย
เออไผเอามาให้ไผมาให้
ที่พอชื่อ
พอซื้อมา
โดย
อ่าแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะมื้อมื้อนั้นกินข้าวกับผักอ่าผักผักหยังผักกะหล่ำบ่
โดย
อ่า
โดย
ของมักเลยบ่หะน้อง หืม
มาก
มักเออของมักคนว่า <laughs> เคยกินหรือบ่อ่าลูกชิ้นฮอทดอกเคยกินบ่
บอ
เออบ่ได้สู่มีผู้ใดคอยเข้ามาเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าช่วงนั้นก็มีผู้ใหญ่ทางเบาแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่งนั่งลงละเนาะ ก็คือจื้อจื้อชื่อเพิ่นได้อยู่แล้วว่า เบาแสนผู้เพิ่นมัดผมจอกนะ อ่าผู้เพิ่นมักผมผมจอกนั่นเด้เพิ่นซื้ออ่าไข่ซื้อข้าวซื้อกระต้มขนมมาให้จื้อบ่จื้อเพิ่นได้บ่ ฮะ
ชื่อชื่อเหรอ
จื้อจื้ออยู่เนาะเออ
เนี่ยหาไปพุทธ
ใส่
เด้
โอ้ <laughs> อ่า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  เดี๋ยวจะนั่งนี่บ่าวจะชื่อชอยเด้อ เอ
โดย
อไปไปเสียไปเมื่อเมื่อเที่ยงผู้ไปอ๋อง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 เอาน้องนี่ โอ้แข็งแห้งขนาดเอ๊บ พูนโอ้น้อยก็น้อยพริกขี้หนูได้พี่น้องเนาะไปไป
ยิ้ม
อ่า เกือบกับโบคู่กันพี่น้องเลย อ่านี่แหละเนาะฟัก อ่าตอนนั้นรัดเข้ามานี่แหละพี่น้อง พอประตูนะส่วนลายเพิ่นก็บ่ได้คอยไขน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีบัตรไขบัตรบ่ไข หาเก็บยานางเนาะพี่น้องเนาะผู้อองน้องออง <laughs> น้องถือคือเห็นแต่ยังน้อยพี่น้องคือนั่นนี่เนาะบ่าวต้ากับอ่าเขาอีเอื้อยก็ได้บ่าวต้าน้อยก็หมู่ทุกเพิ่นก็อองพูนอองน้องไปน้ำเก็บยานางไปน้ำพี่น้องโอ้เนาะผู้ผู้น้อยผู้นี้อ่าจักควมได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้โอ้ <laughs> โดยสบายดีไอ้ใบ
สวัสดีสวัสดี้
โอ เนาะ
บ่าวตาสวัสดีเด้
สบายดีเอ้ยเออเนาะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลาได้หน่อยกูมูได้ใบเดียวโอ้กูย
อ
<laughs> ปอไก่นี่เป็นยังคนมันคือเป็นอันนี้อ้ายนะ
ฮะ
ไก่นี่
เออมัน
ไก่ย่องบ่ชื่อเพิ่นอ่ะ
มัน
โอ้ยก็ชมชื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ไก่รุ่นนี้ <laughs> ไก่ยองไก่
ไก่ย่องเนาะ
โดย
อ่าอ่ะเบิ่งเนาะเอาไม้อันนี้ให้อ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
ได้หลายหลังเทียมบ่เปิกไปบ่ลมนั่นนี่
โดยมันสิเปิดเลยเด้นี่เห็นบ่กำลัง
ปอไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเลยเด้ครึ่งหนึ่งเลยเด้ <laughs> เออ
ไปแล้วครึ่งนึง อ่าเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บัดแห้งอ่ายามหนาวครับโอ้จังได้ผ้าห่มผ้าแพรคู่กันอยู่บ่อ่ะ
ไปเลยเด้ โดย บ่จักนำมันผู้นอนอยู่เฮือนเฮาบ่ได้นอนบ่บ่บ่ได้กวดกา
โอ้อ่าคือคือคืออ้ายบัดเฮ็ดงานกลางคืน
โดยเฮาเฮ็ดงานกลางคืนก็เลยบ่ได้กวดกาผ้าห่มจักมีจักบ่
อ่า อ่ามากลางเว้นชี่ก็ได้นอนอยู่บ่อ่ะ
แต่เห็นอยู่ กลางเว้นก็ได้นอนอยู่แบบเฮานอนบ่ฮอดชั่วโมง
อ้าว
ห้านาทีสามนาทีนอนอยู่นี่เด้ก็มากลางเว้นก็นอนก่อนจังไปเฮ็ดเวียกอ้าวเฮาก็มาหากามาแต่ตัดพื้นแถวป่านี่เด้
เออ กระเทบสิบ่ได้นอนเนาะ
โดย
บัดไปกลางคืนก็แบบว่ามีมีเวลาเสือบอยู่บ่อะเสือบนอน
กลาง กลางคืนน่ะมีเวลาอยู่สมมุติว่าเฮาลงเฮาลงเฮามาห้าโมง
อ่าๆ
สิบเอ็ดโมงเฮานอนเลยแหละสิบเอ็ดโมงหลับแล้วทั้งสิบสอง หนึ่งโมงหลับ
อ่า
สองโมงตื่น
สองโมงตื่นเลย
สามชั่วโมงนอน
สามชั่วโมงนอน
อืม
มามาตอนเว้นนี่ก็นอนจักหน่อยแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกบัดนี้
เออ โดย
โอ้
นั่นแหละ
หัวหน้าครอบครัวเพิ่นก็ได้ใกล้แล้วบ่ใกล้บ่ใกล้สิรับเงินเดือนแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
ยังอยู่
อืม
ประมาณยังสิบห้ามื้อและใกล้เด้อยังครึ่ง
สิบห้ามื้อ เออนั่งนั่งนั่งเนาะนั่งก่อนนั่งก่อนอ่า
อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเออแต่บ่ค่อยดื้อปานใดดอกอ่า <laughs> นั่งลงเด้อ
ป้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวบ่ซื้อซอยได้ผู้ใดอ่าบ่นั่งลงนี่เออ
แมน แมน
<laughs> แต่ผู้นี้เบิ่งคือสิแพงน้องได้เนาะพี่น้องเนาะอ่องก็ลุงตุงตวดอยู่
เออเออบ่ลงตัว
<laughs> ก็ได้เงินเดือนแต่ละเทื่อนี่ก็เฮ็ดหยังแหน่อะ
แต่แต่ตำเบ็ดนั่นอ้ายยังบ่ ตอนอ้ายช่อยมือมือนั้นน่ะเฮาก็เลยได้เงินก็เลยเฮามีแต่เฮาซื้อแนวซื้ออาหารกิน
เอาซื้ออาหารกินแต่ก่อนนี่ซื้อข้าวบ่
ซื้ออาหารกิน เออโดยแต่ก่อนซื้อ
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะบ่าวแสนเพิ่นซื้อข้าวมาให้สองสอบบ่
โดยสองสอบโดย
สองสอบเนาะอ่าเรื่องข่าวดีเรื่องเฮือนนี่เพิ่นยังบ่ได้เว้าบ่ บ่ได้มีบ่หรือว่ามี
ก็ ก็เรื่องเรื่องเฮือนเพิ่นก็เว้าอยู่เฮาก็เว้าอยู่อยากได้อยู่คันอืมอยากได้
อืมอยากได้อยู่แต่ว่ายังบ่มีข่าวดีเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่าทางผู้ใหญ่ทางบ่าวต้าก็ยังบ่มีข่าวดีคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละบ่าวต้าจังว่า อยากให้เนาะได้หลายคนเข้ามาพี่น้องเอ้ย อ่าช่วยทางใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอเพียงแต่ว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นได้
โดย โดย โดย
อ่าสิช่วยทาง อ่าใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ดีใจนำเบิด
โดย โดย
อืมคือเว้าได้ลูกยังน้อยๆ
โดย
อ่าถือว่าทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็มาแต่เกิกแต่ไกลอยู่ทางเมืองพีนเชโปนพุ่นเนาะ
โดยแต่มัน
เอ
อันนั้นแหละ
อ อ่าสิบบ่ได้เช้าบ่ได้นี่ก็เงินเดือนออกมานี่จุบบ่อนหลังหลังคานี่
บ่ได้จุบเด้ออืมโดยบ่ได้จุบ
บ่จุบ เจ้าได้อ่าเท่าใดเอาเอาเอาความจริงเลย
เอาก็เอาความจริงเฮาเว้าเด้อ
เออ
เฮาได้เงินเดือนน่ะ เหลือแต่เหลือแต่ละมันรถเฮาได้เดือนเดือนละล้าน
เดือนละล้าน
แต่บ่จบ
อ่าบัดนี้
อืม บ่จบ
ไล่ค่าซื้อข้าว อ่าค่าอยู่ค่ากิน
อันนั้นน่ะ สมมุติว่าค่าซื้อข้าวค่าอยู่ค่าซื้อกินก็ก็หมดแล้วเด้
เบิดแล้วเนาะ
ฮอดเดือนก็
อ่า
ก็หมดแล้วเด้ฮอดเดือนก็หมด
คือเงิน
ยังบ่ฮอดเดือนก็ยังบ่ครึ่งเดือนก็หมด
คือเงินนี่คือเงินนี่เดือนละล้านพี่น้องเดือนละล้านบัดนี้เพื่อสิเบิดเดือนบัดนี้
โดย โดยอันนั้นแล้วว่า
เงินล้านหนึ่งสามสิบเอ็ดมื้อหรือว่าสามสิบมื้อเนาะ
อืมสามสิบเอ็ด
อ่าลูกเต้า
สามสิบลูกเต้าสิกินหยังแน่ๆโอ้อันนี้แหละ
ผู้เป็นเมียแบบบ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบัดนี้
โดย
เจ้าเฮ็ดหยังเอ่ยอยู่เฮือน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีแต่เบิ่งลูกนี่แหละอยู่กับลูก
อันนั้นมีแต่แต่งอาหารกินลูกและค่อย
อ่าอ่า อ่าแต่งผ้าขาวผ้าน้ำหาข้าวหาน้ำสู่ลูกสู่เต้ากิน แล้วก็เบิดหันกับเข้าป่าหา
โดย
เออ
หูดยานางเก็บดอกไม้
โดย
แต่ดอกไม้ก็อึดยามเนาะ
อืมยามนี้
เออ
อ่า
อึดแล้ว
แม่น
อึดอึด
อึดเด้ยามนี้บ่มีเด้อาสิกินก็บ่มีเลย
อืม โดยโดย คือ ซุมเจ้าน่ะมีมีมีแนวเฮ็ดเสริมอยู่บ่คือว่าเลี้ยงกบเลี้ยงหยังก็ได้ขายอยู่บ่อ้ายบ่
ยัง
ยังอยู่มันใหญ่แล้ว
ยังบ่ขาย
ยังยังบ่ทันใหญ่แบบ มันอาหารเพิ่นบ่เพียงพอคือกัน
อ๋อ
เฮาก็ซื้ออาหารก็บ่เพียงพอ
ได้ได้สูตรได้บทเรียนมาแต่ไสนี่
เฮาก็ เฮาก็เบิ่งหมู่คือหมู่หมู่เลี้ยงคือสิง่ายสิ
อ๋อ
สิสั่งคือก็ก็เลยเลี้ยงแล้วไป
อ่าๆ จักจักจักร้อยอ้ายมาเลี้ยงนี่
สามร้อยแต่สามร้อยยังบ่ทันกินตัวหนึ่งเลย
สามร้อย
เฮาเอาไว้มันใหญ่ก็เลยเฮาคิดจะขายนำแหน่แต่ยังบ่ทันขายเดี๋ยวนี้สามร้อย
อ๋อ สามร้อยเนาะพี่น้องเนาะสามร้อยโตวันนี้ไปซื้อตัวน้อยๆมาตัวจักพัน
โดย โตพันห้า
พันห้า
โดย
บาทโถ
พันห้า
อืมอืมอืม พันห้าพี่น้องบัดหัวอาหารได้สอบนึงเท่าไหร่อ้าย
แต่เฮาบ่ได้ซื้อซอบซื้อแต่โล
เออเป็นโลเป็นธงเล็กๆน้อยๆอ่า
โดย เออมือมีชื่อบ่มีมือบ่มีก็
พันปวกพันหยังให้มันกินน้ำพอกเนาะ
โดย
อ่า
ปวกขี้เดือนมันให้มันกินก็
อ๋อ
ขี้เดือนปวกมันแต่เท่านั้น
บัดนี้กิโลหนึงเนี่ยได้กบอันนี้นี่
เดี๋ยวนี้บ่
โดย
สี่สิบ
โลหนึ่งสี่สิบพันอ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
สี่สิบ
ก็ถือว่าถือกว่ากบนาเนาะถ้ากบนานี่แพงพี่น้องเอ้ย
โดย โดยหันกบนาแม่นอยู่ว่าแพง
อ่าแพงแพง
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แพงกบตัวนี้
อ่า เนาะการดำรงชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย คือที่อยู่อาศัยนี้เนาะอ่าที่ว่ายังยังยังโหดอยู่ แต่มื้อใดสิได้ขายกระดาษนี่ยังบ่พอเพิ่นอยู่บ่นี่
เอาก็ยังบ่พอแบบให้เขาอันให้ให้รถใหญ่ไปเอาเลยนะ
อื
แต่มื้อนี้เฮาสิคิดเดี๋ยวสิไปขายแน่คือสิค่ำๆจักสิขายได้ขายจักบ่
ม อืม อ่าขายน้ำเนาะ ขายออกน้ำ
โดย
พักนี่ก็ใช้อันนี้อันหาบน้ำมาหดอยู่บ่นี่
โดยอันนั้น
โอ
ดึงดึงอันนั้นใดเขาดิไปไปไปยืมจากเขาก็เลยดึงน้ำ
้ อ๋อ
ก็เลยอันนี้ละตายเห็นบ่ตายหมดเลยนี่
อืมอืม ยามยามนายามหยังที่บ้านก็ปลูกบ่
แถวนี้ก็พักหมดแต่ตายหมดครึ่งหนึ่งเลย <laughs> มุม
เอ อ ยามนานี่อ้ายอ้ายก็ปลูกกันบ่นี่
ยามใด
ยามหน้าฝนนะ ยามฝนตกนะ
เอ อปลูกยาม
ปลูกเนาะยามเนาะ
โดยยามนะยามยามยามพ่นแบบบ่ตาย
อ่าก็
เออก็พอได้พอได้เก็บอยู่
ก็พอได้ขายอยู่บ่ อ๋อก็เคยอยู่บ่แบบว่ามีคนมาซื้อมาหยังนี่
บ่เฮาคันมีก็ไปส่งให้เขาเขาบ่ได้มาเด้
อื
แบบบ่บ่หลายเด้มันบ่หลายโดย
มเนาะ บ่พอหลายเนาะ บัดนี้ยามนานี่ฝนตกให้อยู่นี่อ้ายลองปลูกแบบหลายๆลองเบิ่งเด้อผักหอมนี่ถ้าอ้ายปลูกได้นี่เอาแพรอันนี้มุงมุงหลังคามนี่
โดย โดย
ป๊าดโธ่มัดน้อยๆหนึ่งมัดพันกีบมัดน้อยๆนี่
แม่น
สองเงาสามเงานี่พันหนึ่ง นานหนึ่งได้เป็นล้านๆพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามนี้มันบ่ค่อยเป็นราคาผักหอมเนาะ อืมผักบุ้งผักบัวเพิ่นก็ถือว่า อ่าจังใด เบิ่งเพิ่นนี่ก็ถือว่าแบบดุมันในการปลูกผังแล้วก็การดำรงชีวิตเพิ่นนี่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเลี้ยงกบแน่
โดย
อ่าแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็ อ่าข้อแตกต่างกับอ่าผู้ที่ว่าตกทุกข์ได้ยากหรือว่าครอบครัวอื่นๆก็คืออ้ายเพิ่นนี่มีเวียกเฮ็ดประจำ คือเพิ่นเป็นรปภแม่นบ่อ้าย
โดย โดย
เป็นยาม
ยาม
อ่าแต่ก็คือเว้าแหละขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าซั่นว่าสิ อ่า ส่งตัวนี้บ่อ้าย ส่งนุ่งไปยาม
โดย
อ๋อเสื้อได้ใช้อันชุดแบบใด
<laughs> โดย สุด
ฮะหรือหรือหรือว่ามันมันต้องมีชุดต่างหากเหรอ
ใส่เสื้อนี่ นี่นี่นี่แบบนี้นี่แบบนี้ก็ยามนี่เห็นบ่นี่นี่
ใช่ใช่
นี่ก็นี่ก็ยาม
โอสีนี่
ซื้อเออสีนี่
อ๋อสีนี่ก็ยาม
สีอืมกับสีนั้นก็ยาม
แล้วก็ มีจักโตไอ้
อันส่งซองเสื้อเสื้อซองเขาเอาไปตัวหนึงแล้วเด้
เอาไปตัวนึง
อ
บัดอ่าส่งเสื้อนุ่งลิ้นธรรมดาเฮาอีเด้
ลงธรรมดามีมีแต่อันนึงมีอยู่นึงตัวนี้
อันนึง อ๋อ
ก็แม่นละนี่ละส่งยามก็เฮาบ่ได้ปลดเลย
ส่งยามกันนี่คือกัน
<laughs> เฮาบ่ได้ปลดเลยบ่มีได้ส่งเลย
อืมอืม ถือว่าถือว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็ยังยังยังมีบ่หลายเนาะอ้ายเนาะ
เออมีมีมีบ่หลายยังมีส่ง
ยังยัง อ่ายังมีบ่หลาย
คือเสื้อซ้อนนี่ก็มีแต่มีบ่หลายสองสองสามอัน
อืมใช้ใช้ใช้คอกบอยู่ทางไหนคอกบอ่างกบนะพุ่นบ่พุ่นพุ่นบ่บ่เลี้ยงกบนะ
ฮะ โดย
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งฮะ เนาะ
นี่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 เสื้อนี่เห็นบ่
ฮะ โอ้
เสื้อชุดนี่
ตัวนี้บ่นุ่งไปยามอ
<laughs> โดย โดยื
ม บ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้องอยากอยากฮู้ว่าการแต่งกายชุดไปยามเพิ่นนี่แบบแบบใดนะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม หญ้านี่ก็เกี่ยวไว้มุงหลังคาบ่นี่
นี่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 
โอ้แล้วสิอันไว้ไผใส่หลังคานี่
เอออยาก อยากเอาวงเอออยากเอาบรรราคานั่นเด้ราคาไก่เด้
โอ้ เพราะว่าตอนตอนนี้นะยังบ่มีเงินซื้อสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ซ้ำซ้ำแล้วบ่สองนิ้วนี่หรือว่าซ้ำงี้มากระบกซ้ำบ่
ใช่
กบนี่
เออซ้ำนะสองแนวซ้ำอยู่
โอ้
ซ้ำอยู่เดี๋ยวนี้มัน
เป็นขาดหัวอาหารพี่น้องเอ้ย
โดย
ซ้ำนี่เต้นบ่วิดจำนี่เนาะ
โอ้ยยังเฮาบ่ทันใส่นี่มันไปแล้วเด้ครึ่งหนึ่งเลยเด้
อันนี้ไร
เออยังเฮาบ่ทันใส่ตัวนี้นี่
โอ
มัน้ขึ้นก็เลยเห็นแถวนี้แถวนี้
แสดงว่าไปแสดงว่าไปหลายแล้ว
ยามฝนตกป้าเฮาคือ มันออกติไส
เจ้าเลี้ยงได้จักเดือนแล้วนี่ฮะ
เฮาวะ สี่เดือนนั่นเลย
สี่เดือน
ฮะสี่เดือนแล้ว
ใช้จับขึ้นมามึงดูโตมันใหญ่ทำได
มัน
พี่น้องใช้ได้เบิ่งลองเบิ่งลงหูขาดนี่เห็นบ่น้อบัดนี้
นี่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 
ใช้
พุ่นไปเลยนี่นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ฮะ
โอ
เห็นบ่
้
มัน
นั่นๆๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิใหญ่เลยเด้มันมันบ่มีหัวอาหารคันมีมันขึ้นกิน
อืม ใช่ปะ พี่น้อง
เห็นบ่
เออนั่นๆๆๆพี่น้องเนาะ
เห็นบ่
อ่าเห็ดตาปลออยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ตัวยังน้อยอยู่ ตัวซ้ำสองนิ้วแหล้วพอดีต้มอ่อน
อืมบ่ได้บ่ได้อ่อน
เนาะ ทั่วไปลายเติบ
อันนั้นแล้วคือสิไป
จักเดือนถ่ายหน้ามันเท่านึงนี่
บ่แบบเฮาบ่ได้บ่ได้ถ่ายเด้มัน
บ่ได้ถ่ายเลยบ่นี่
บ่ได้ถ่ายแบบคัน คันมันลงหน่อยนึงก็เฮา ไปปิ้งให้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 มันเต็มอีกอันนี้
อื
เต็มก็ลงอีกนี่ลงเลยเด้ลายมือเลยเด้
ม อืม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 
จักมือจักมือมันลายมือเลย
เนาะ เอาแล้วก็มีเสื้อติดรถมาอยู่พี่น้องเอ้ยสักสองตัว ก็เพิ่นแถมน้ำเสาแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้จกหยังออก อ่า
โดย
ก็ เดี๋ยวสิลองให้อ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิ พอดีเพิ่นอยู่บ่จัก
โดย
อ๋อ หาหาเก็บยานางขายพี่น้องเอ้ย เออ ได้จักพันนี่เบิ่งหั่น อืมเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาถือไว้ก่อน เดี๋ยวเบ้าเมื่อเบ้าสิซื้อให้ดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเสื้อให้อ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าคือ ทางครอบครัวเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ่าวแสนเพิ่นเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ก็อ่าดีใจนำทางอ้ายเพิ่นที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ยื่นมือเข้ามาสดช่วยพี่น้อง เอา สองโตพี่น้อง ก็จักสิพอดีหรือบ่พอดีละ
อืม
อ่ะเนาะอ้ายเนาะ
อืม
โด
ขอบใจ
ยโดยอ่าใช่ให้น้องเบิ่งเลยได้บ่นี่
ฟ้า
ฮะ
<laughs> ใส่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 เลยก็ได้
แม่น
<laughs>
เบิ่งเบิ่งมาอ่าไม่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง โดย
อ่าเจ้าเจ้าลองอ่าซบใช้เบิ่งดูพอดีอยู่บ่
โดย ลองทบใส่เบิ่ง
อ่า เอาให้อ้ายเพิ่นอ่าเปลี่ยนเสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย
ปรับเลยอ้ายเอ้ย
ไปเนาะพอดีเลยแม่นบ่
เออเห็นบ่ปรับเลย
ปอโธ่พี่น้อง
เออขอบใจขอบใจ
<laughs> โรงงานล่อเสาเนาะพี่น้องเนาะทางของเอื้อย
<laughs> ใจละลาย พอดีเลยพอดีเลย
นกหรือว่าเอิ้นตามสัญญาเพิ่นก็เจ้ตึ้งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเฮียเผือกเพิ่นว่าอ่าเพิ่นน่ะมีขายบล็อกขายเสาอย่างต่างๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นแถมก็ติดรถเนาะบ่ได้จกออกมาบัดเห็นทักอ้ายเพิ่นคือว่าใส่กลับไปกลับมาอยู่ตัวนี้ก็พอดีกันติเนาะอ้ายเนาะนี่กันเนาะ
เออ โดย อืม โดยพอดีพอดี
อ๋อเบอร์ L คือกันมักมักอยู่บ่สีนี่
อืมโดยอ่ะ เออมักอยู่
มักอยู่
โดย
สีเข้ากันเลยเนาะ
โดย
อู้ยพี่น้อง
ตัวนี้เข้ากันเลยสีตัวดำๆ
อ่าคือเสื้อเชิ้ตเสื้อเสื้อยืดเนาะพี่น้องบ่ต้าก็ว่าบ่เป็นเสื้อยืดพอได้นุ่งลิ้นนุ่งสบาย
พอดีเลยพอดีเลย โดย
อ่าก็ถือว่างามอยู่ทั้งน้องๆเพิ่นได้มีเสื้อผ้าลายอยู่บ่เนี่ยฮะบ่มีอืมอยากได้อยู่บ่เสื้อผ้าใหม่ๆงามๆอยากได้บ่อยากได้อยู่โอ้อยากได้อยู่พุ่นน่ะอยากได้อยู่เมื่อคืนนี่ฝันดียังเอ้าฮะเมื่อคืนนี่ฝันดียังเมื่อคืนนี่
ว้าว
เอ้าวันนี้ตกแล้ว
เอ้าบัดนี้ไปใช่แล้ว
<laughs> อ่า
ไปขึ้น
อ่ะคือว่าอะไรเนาะจังใดก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อเป็นกำลังใจให้เพราะว่าอีกอีกจักหน่อยก็ไปงานได้เนาะ
ไปขึ้นในชาติอ่าโดยโดยโดย โดย
โอ้อีกจักหน่อยก็ไปงานเพิ่นว่าพากันกินข้าวอ่าแลงกับหยังเด้บาดนี้เนาะ
โดยยังยังยังบ่มีเดี๋ยวนี้
ยังบ่มี
เฮาเห็นแต่เมื่อกี้นี่อันลูกเฮากินปุบปับปุบปับจักกินไปสั่งเออเขากินอาหารแต่เช้านี่เด้
โอ้ย กระบุกกระดูกหมู
กระดูกหมูอ๋อ
เออเขากินอาหารแต่เช้านี้
เด็กไอ้กินกินละ
อันนี้หมดแล้วเด้
โดยโดย
เฮานี่
เอื้อยได้เงินมาให้เป็นคนเก็บเอื้อยบ่มีอืมนั่นว่าเงินเดือนพวกมามานี่มานี่ว่าซั่นบ่เคยพ่อนะหมู่บ่นั่นน่ะฮะ <laughs> นะพี่น้องเนาะอ้าวเว้าหยอกเว้าหัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยใช้ว่าตาก็มีเงินอยู่บ่นี่ซะเนาะ
หาดิ
อ่าอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อบ่าวบ่าวบ่าวให้อันค่ายานางล่ะฮะ
บ่าวตาให้ ปลา อ่าเห็นบ่
ผู้ละทงผู้ละทงเลย
ยานางยานางก็มีเห็นบ่บุระทงบุระทงเอ
อืม อ่ะเนาะนี่ให้
อขอบใจเพิ่นเด้อ
นี่ให้เป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันเที่ยวไปงานอ้ายเด้อ
โดย
โดยพอลดค่าใช้จ่ายไปอีกกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ ขอบใจเด้
โดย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 
อโชคดีเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้
โดย
อบ่าวตาเด้อ
โดยสาธุเนาะพี่น้องเนาะกลับป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดีบ๊ายบายเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่เอองามงามโดยสบายดีเด้อเด้อ
เอาแม่ใจบ๊ายบายแม่
อ่าโอ้ เนาะพี่น้อง โอเค พี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้จบๆงามๆเป็นตาหักเป็นตาแพง น้องๆเพิ่นก็ได้ หาฮูดยานางขายเพิ่นเนาะบ่าวต้าก็ <laughs> ซื้อช่วยเพิ่นพี่น้อง <laughs> เนาะพอให้น้องๆเพิ่นได้ ซื้อกินขนมพี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าแหละเนาะก่อนอื่นก็ อ่ากราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย